เคยได้ยินเบต้ากลูแคนไหมครับ เขาได้ชื่อว่าเป็นสารเสริมภูมิต้านทานที่ทรงพลังที่สุดชนิดหนึ่งของโลกเลยนะครับ สามารถพบได้ในพืชตระกูลเห็ดครับ แต่ว่าก็จะมีเบต้ากลูแคนอยู่หลายชนิดนะครับ แต่ที่เขาค้นพบในเห็ดชิตาเกะเนี่ยจะเจอว่ามีโครงสร้างแบบ 1316 เบต้าดีกลูแคนนะครับ ฟังแล้วก็งงๆนะครับ แต่จะบอกว่าชนิดนี้เนี่ยเป็นชนิดที่ดีต่อระบบภูมิคุ้มกันของเรานะครับ ซึ่งต้องบอกว่าตรงกับสถานการณ์ในปัจจุบันที่มีการระบาดของไวรัสนะครับ ทีนี้คำถามถามว่าเบต้ากลูแคนทำงานยังไงในร่างกายของเรานะครับ ต้องบอกเลยว่าด่านหน้าของระบบภูมิคุ้มกันก็คือระบบของเม็ดเลือดขาวนะ ซึ่งมีอยู่หลายชนิดด้วยกันนะไม่ว่าจะเป็น macrophage neutrophil หรือว่า NK cell ที่เรียกว่าเซลล์เพชฌฆาตนะครับ เขาจะทำงานโดยการที่เมื่อไหร่ก็ตามที่เชื้อไวรัสหรือว่าแบคทีเรียเข้ามาในร่างกายเนี่ยก็จะจัดการกับมันนะครับ แต่ว่าปกติแล้วระบบภูมิต้านทานของเราเนี่ยก็จะไม่ได้ active เท่าไหร่นะครับ ทีนี้ที่ผนังของเซลล์เม็ดเลือดขาวเนี่ยก็จะมีตัวรับสัญญาณจากเบต้ากลูแคนอยู่นะครับ เมื่อไหร่ก็ตามที่สัมผัสกับเบต้ากลูแคนนะครับ จะทำให้ระบบเม็ดเลือดขาวมีการตื่นตัวมากขึ้นนะครับ แล้วก็ส่งผลให้มีการผลิตเม็ดเลือดขาวได้มากขึ้นนะครับ ซึ่งจะส่งผลทำให้ระบบภูมิคุ้มกันโดยรวมเนี่ย active มากขึ้นนะครับ แต่สิ่งหนึ่งที่เป็นข้อดีของเบต้ากลูแคนเลยก็คือว่าตัวเขาเองเนี่ยมีลักษณะเป็น immunomodulator นะครับ ก็คือสามารถรับประทานในปริมาณสูงได้นะครับ โดยที่ยังปลอดภัยอยู่นะครับ ไม่กระตุ้นภูมิต้านทานมากจนเกินไปนะครับ ก็เรียกว่าเป็นสารสำคัญตัวหนึ่งที่น่าสนใจมากๆนะครับ ทีนี้เราก็จะต้องกลับมาดูแลตัวเองกันนะครับ ช่วงนี้ก็แนะนำให้ทานเห็ดให้เยอะขึ้นนะครับ แต่ถ้าเกิดว่าใครไม่สะดวกเนี่ยก็มีการพัฒนาเบต้ากลูแคนในเชิงของสารสกัดนะครับ ออกมาในรูปแบบของผลิตภัณฑ์เสริมอาหารนะครับ ยังไงก็ดูแลตัวเองกันดีๆนะครับในช่วงนี้นะครับ สร้างภูมิต้านทานให้แข็งแรง แล้วเราจะผ่านมันไปด้วยกันครับ